ค่ำวันนั้น ฝนโปรยลงบนหลังคาสังกะสีดังเปาะแปะ พ่อใช้ให้ฉุยไปซื้อของ ฉุย ไปซื้อเกาเหลาหนึ่งชามก๋วยเตี๋ยวหนึ่งชามนะลูก ฉุยหยิบเงิน แล้ววิ่งลุยฝนไปถึงร้าน พอเห็นป้ายราคาเขาถึงกับงง เกาเหลาหกสิบบาทก๋วยเตี๋ยวสี่สิบบาท ระหว่างถือถุงกลับบ้าน ฉุยเอาแต่คิด เฮ้ย เกาเหลาไม่มีเส้น ทำไมกลับแพงกว่า มันดูน้อยกว่าด้วยซ้ำพอกลับมาถึงบ้าน เขาถามพ่อทันที พ่อครับ ทำไมเกาเหลาแพงกว่าก๋วยเตี๋ยว ทั้งที่มันไม่มีเส้น พ่อเงียบไปพักหนึ่ง มองออกไปนอกหน้าต่างที่ฝนกำลังตก แล้วพูดช้าๆ ก็เพราะมันไม่มีเส้นไงลูก ร้านถึงต้องใส่เครื่อง ใส่ผัก ใส่เนื้อเพิ่มเข้าไปให้คุ้ม ให้คนกินอิ่ม มันเลยแพงกว่า พ่อวางถุงอาหารลงบนโต๊ะ ก่อนหันมามองหน้าลูกชาย สังคมบ้านเราก็ไม่ต่างกัน คนที่มีเส้นสาย เวลาจะหางาน หยิบจับอะไรก็ดูง่ายดาย เหมือนก๋วยเตี๋ยว ใส่เส้นลงไปก็อิ่มเร็ว ไม่ต้องใช้ของมาก แต่คนที่ไม่มีเส้น ต้องเหนื่อย ต้องดิ้นรน ต้องลงทุนแรงกายแรงใจมากกว่าเหมือนเกาเหลา ไม่มีเส้น ก็เลยต้องใส่ของอย่างอื่นเพิ่มเข้าไปเพื่อให้พออิ่ม ฉุยนิ่งไป เหมือนเข้าใจอะไรบางอย่าง พ่อพูดต่อเสียงหนักแน่น ลองมองดูบ้านลุงมานะสิ เขาไม่รู้จักใคร ไม่มีเส้นสาย ทำงานก็ต้องเหนื่อยสองเท่า กว่าจะได้งานสักชิ้นก็ต้องวิ่งเต้นเองหมด แต่บ้านกำนันถึงจะไม่ค่อยทำงานเท่าไหร่ แต่ก็ได้โอกาสตลอด เพราะมีเส้นมีสายคอยช่วย พ่อยิ้มบางๆ พลางตบไหล่ลูกชาย แต่ลูกเอ๋ย ถึงเราจะเป็นเหมือนเกาเหลา ไม่มีเส้น เราก็ยังมีคุณค่าในแบบของเรา เพราะสิ่งที่เราสร้างขึ้นด้วยสองมือ มันจริง มันคุ้มค่ากว่าการได้มาง่ายๆ โดยไม่ต้องเหนื่อย ฉุยก็มองชามเกาเหลาในมือ น้ำซุปยังร้อนกรุ่น เขายิ้มออกมาอย่างเข้าใจ คืนนี้เขาไม่ได้เพียงแค่ซื้ออาหารกลับบ้าน แต่ยังได้บทเรียนสำคัญ ว่าคนไม่มีเส้น ก็ใช่ว่าจะไร้ค่า แค่ต้องเหนื่อยกว่าคนอื่นเท่านั้นเอง